นะไม่งั้นมันจะไม่เป็นบิดๆเขาหน่อยเริ่มเป็นแล้วอย่างนี้ค่ะ สวัสดีค่ะปอผ่านะคะค่ะวันนี้แชร์สูตรสไลม์ EP ที่เท่าไหร่แล้วติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเดี๋ยวถ้าเป็น EP ที่ 10ปอผ่าจะเลิกทำแล้ว และจะเอาอะไรเด็ดๆกว่านั้นมาฝากอีกแน่นอนค่ะเรามาดูคนแรกเลยของน้องรายและสุรายนั้น ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดติดตามให้ช่องปอพาด้วยนะนี่น่ารักที่สุดเลยค่ะสวัสดีครับพี่พาผมชื่อฮ่องเต้ครับวันนี้เป็นน้องผู้ชายนะคนดันเยอะด้วยนะคะวันนี้สิมาขอแชร์สูตรสลาม <laughs> ชื่อสูตรว่าโลกของเราคือกาแล็กซี่ อุปกรณ์ต้องพร้อมนะคะอุปกรณ์เวอร์วังค่ะเดี๋ยวกาวน้ำขุ่นค่ะสีนะคะน้องแนะนำให้เป็นสีอะคริลิกแต่พี่พาจะบอกเลยว่าสีอะคริลิกอะเขากันน้ำมันจะเอามาทำกับสลามยากหน่อยทำได้ไหมทำได้แต่ว่ายากเดี๋ยวป้าพาจะทำให้ดูเนาะก็จะมีสีดำสีน้ำเงินสีม่วงสีชมพูแนะนำเป็นสีอะคริลิกนะครับโอเค กากเพชรนะคะสีขาวละเอียดกับสีเงินละเอียดถ้วยคน4ใบ รวมถึงช้อนผสมด้วยค่ะบราบราบราค่ะก็ถ้วยคัพนะคะ1/4ค่ะตรงนี้1/4 1ชิ้นบูลักแป้งเด็กค่ะน้ำเปล่า น้ำยาบอแลกที่ผสมน้ำแล้วนะคะพี่พาทำเป็นขวดๆเลยเนาะเวลาเราจะทำสลามไม่ได้ไม่ดีก็ฉีดอันนี้ใส่ก็เป็นเลยค่ะพี่พา มาค่ะเรามาทำสูตรของน้องฮ่องเต้กันค่ะ เปิดฉากมานะคะน้องบอกให้ใส่น้ำเปล่าลงไปทุกถ้วย1/4โอเคน้ำมาแล้วจ้าสบู่รักช่วยชีวิตค่ะใส่5ช้อนโต๊ะลงไปทุกถ้วยเลยนะคะ โอเคค่ะได้อย่างที่เห็นนี่นะคะเป็นฟองๆเลยนะคะแต่ก็ยังได้ค่ะใส่แป้งลงไปทุกถ้วย5ปื๊ดค่ะ นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวถ้าไม่เป็นสลามปาภารับผิดชอบเองแต่โดยดีนะคะพี่พาคิดว่าเป็นแน่นอนนะเพราะว่าน้องบอกว่าให้ใส่กาวน้ำขุ่นนะคะลงไปแบบนี้2ถ้วยค่ะจัดไปทุกถ้วยเลยนะ จากนั้นก็คนเขาให้เข้ากันเลยนะคะสีดำแล้วกันทำให้ดูว่าเวลาเราใส่สีอะคริลิกนะมันจะไม่แตกตัวแบบไหนนะ เดี๋ยวทำให้ดู เพราะว่าสีอะคริลิกมันค่อนข้างที่จะกันน้ำเนาะมันจะค่อนข้างเป็นก้อนๆแต่ถามว่ามันเป็นไหมมันก็เป็นนะ ดูสิเห็นไหมมันจะไม่ค่อยเข้ากันใช่ไหมดูสีน้ำเงินเนาะ ไปนะคะ ใส่กากเพชรละเอียดลงไปค่ะ อย่างละ2ช้อนชานะคะ แล้วก็คนเลยค่ะ ลองดูสีดำนะ โอ้ สีดำมันเหมือนดำไม่จริงอ่ะ มันไม่ค่อยจะจริงเท่าไหร่อ่ะนะคะ อย่างเงี้ยต้องทำกับกาวน้ำใสถึงจะสวยเห็นไหมทำกับน้ำขุ่นแล้วมันหายไปหมดเลย หายไปกับสายลมและแสงแดดเจ๊พา ต่อไปให้ใส่กากเพชรสีเทาอีก1ช้อนชาค่ะ ก็ใส่น้ำยาบอแลกลงไปเลย เป็นทุกสำนักแน่นอนค่ะ เจอบอแลกเข้าไปทุกคนต้องยอมสยบแก่บอแลก สีของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ น้องก็บอกว่าให้เรานำมาจัดเรียงนะคะ เพื่อความสวยงามเนาะจัดเรียงแบบไหนนั้นนะคะ ก็คือให้นำสี ดำมาก่อนค่ะ สีดำมา ทำให้เป็นเส้นยาวๆอ๋อเดี๋ยวยืดให้ดูก่อนนะนี่ เห็นไหมก็โอเคเลยเนื้อดีนี่ค่ะ เพราะว่าเราใส่ลักเยอะค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันก็สามารถจะเป็นไปได้นะคะ ทั้งหมดทำให้เป็นเส้นๆค่ะ เส้นๆยาวๆค่ะนี่ตามด้วยสีน้ำเงิน นี่ค่ะ น้ำเงิน ดูโอ้โห เป็นสีกาแล็กซี่แบบขุ่นๆเนาะสวยอะ่ะ นี่ค่ะ สีน้ำเงินเสร็จก็สีม่วง สีม่วงค่ะ นี่ อุ้ยยืดนุ่มมาก นี่ค่ะ มันดึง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 นุ่มๆนิดนึงเนาะ นี่ ยืด สีสุดท้ายค่ะ สีชมพู นี่อุ้ยนุ่ม นุ่มมาก นี่ ก็ใส่เข้าไปค่ะ แล้วก็ผสานเขาให้เข้ากันให้เป็นกาแล็กซี่เลย วิธีดึงนะคะ ดึงอย่างนี้เลยค่ะ <laughs> ดึงแบบนี้เลยเหรอพี่พา ใช่ค่ะ ม้วนๆแบบนี้ค่ะนี่แล้วก็ดึงอีกฝั่งหนึ่ง ให้มาบรรจบกันแบบนี้ค่ะ ถูกค่ะ เอาช้อนมาด้วย นี่ สวยไหม แล้วเดี๋ยวเราต้องปล่อยเขาให้เขาคลายตัวนิดหนึ่งนี่ค่ะ อันนี้ยังไม่เป็นนะ อันนี้ยังคงเป็นเส้นไข่เส้นมันอยู่นะ ยังไม่เป็นกาแล็กซี่ค่ะ กาแล็กซี่เนี่ยคือเขาต้องเห็นแบบอย่างเงี้ยแบบลายๆลายๆนิดหนึ่ง ต้องนวดสักพักหนึ่งค่ะ แต่ว่าอย่าให้เขากลืนกันมากนะ ไม่งั้นมันจะไม่เป็นบิดๆเขาหน่อย เริ่มเป็นแล้วอย่างนี้ค่ะ สวยเยอะมากอ่ะ นี่ หนอนจะมีโจได้ จะมีโจได้เจ๊ผ่า ดู ใส่บอแลกกันเนาะค่อนข้างที่จะแข็งไปนิดนึงค่ะ นี่เริ่มเป็นแล้วเห็นปะพี่พาคิดว่าเหมือนมันเป็นคล้ายๆลายเสือจริงๆอะสีดำอะเขาจะไม่ใส่เท่ากันนะคะสีดำจะใส่น้อยนิดนึงค่ะน้อยกว่าพวกสีพวกนี้เพราะว่าพอสีดำกลืนปุ๊บอะมันก็จะทำให้ทุกอย่างอะแลดูเป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะดำไปเลยนะคะเขาจะใส่สีน้ำเงินกับสีม่วงอะเยอะหน่อยสีชมพูกับสีดำจะใส่นิดหน่อยค่ะถึงจะยอมเป็นเนาะโอเคเรียบร้อยแล้วเรามาถึงน้องคนต่อไปกันเลยน้องคนต่อไปนะคะสวัสดีค่ะพี่พาหนูชื่อแก้มเองวันนี้จะมาแชร์สูตรสไลม์มะนาวโซดาจ้าเรามาดูอุปกรณ์ค่ะแรกเลยนะคะสีเขียวค่ะออกกาวน้ำขุ่นค่ะครีมนวดผม น้ำเปล่าค่ะ รักนะคะพี่พาให้น้องเกดขับรถจักรยานไปซื้อมาเมื่อกี้ค่ะมาแล้วค่ะรักโฟมโกนหนวดยากินเซอรีนบอแลกที่ผสมน้ำแล้วนะคะกลิ่นตามใจนะคะพี่พาใช้กลิ่นเมลอนค่ะทรายสีอะไรก็ได้พี่พาใช้ทรายสีเขียวไปเลยเนาะ คิเลอิค่ะช้อนแล้วก็ถ้วยเนาะกาวน้ำใสค่ะแล้วไปลงมือทำกันเลยแรกนะคะใส่กาวน้ำขุ่น15ช้อนโต๊ะค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15
หมด ใส่กาวน้ำใส10ช้อนโต๊ะค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9
หมด ใส่น้ำเปล่า1ช้อนโต๊ะนะคะ
แล้วก็คนเลย
โอเค คนให้เข้ากันค่ะไปนะคะใส่ลัก1ช้อนชาเองค่ะ ไม่โหดมากนะคะ โอเคโกนหนวด15 5ปื๊ดค่ะ15 5ปื๊ดค่ะ5ปื๊ดจะหมดแล้วด้วย
1ต้องทำอย่างนี้2 3 4 5
ก็คนๆตีๆค่ะใส่ทราย1ช้อนโต๊ะค่ะ สวยอ่ะอุ้ยดูดิอุ้ยสวยใส่คิริอิ10ปั๊ม
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
คนเขาให้เข้ากันนะคะ ต่อไปนะคะใส่สีลงไปเลยค่ะ ใส่ครีมนวดผม3ช้อนชาค่ะ
6 2
3มันเป็นเสียงทรายกรึบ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 มากๆเลยอะค่ะทุกคน เสร็จแล้วใส่น้ำยาทำสลามลงไปเลย ที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ดูเลยนะคะนี่ฟินสุดๆเลย เขาจะมีกรึบๆเนื้อใสๆอยู่ข้างในค่ะ ฟินสุดๆค่ะ ชอบมากเลยปาปาชอบมากเลยนะคะ ดูดิ นี่จิ้มเนาะพอเราไปเล่นแอปทำสลาม อันนี้ดูจิ้มไม่ค่อยจะฟินเท่าไหร่เลยอะ <laughs> แล้วก็มาดูกาแล็กซี่กันบ้างนะคะ ตอนนี้กาแล็กซี่นอนก้นแล้วค่ะ ดู สุดยอดเห็นไหม นี่ จิ้มนิดนึง เอา นี่จิ้มกาแล็กซี่นิดนึงค่ะ ให้เขาเป็นแบบนี้เลยเห็นไหม คู่กันค่ะน้องๆชอบสูตรไหนมากกว่ากันคะสูตรที่1หรือสูตรที่2ก็คอมเมนต์กันได้นะคะใต้คลิปนี้มาเดี๋ยวเรามาถึงคำถามกันเลยแรกของน้องฮ่องเต้นะคะคำถามที่1พี่พาจะแชร์สูตรสลามไปถึง EP ที่เท่าไหร่คะประกาศตรงนี้เลยนะคะ EP ที่10เท่านั้นค่ะพี่พาจะเลิกทำแล้วเนาะสลามหมายถึงว่าแชร์สูตรสลามนะแต่ว่าจะไปหาสลามเด็ดๆมาให้น้องๆอีกแน่นอนค่ะรับรอง EP แรกของสลามเด็ดๆของปาปาภานะจะไม่เหมือนใครบนโลกใบนี้เลย <laughs> ต้องเตรียมการไว้เป็นอย่างดีนะต้องคิดเยอะค่ะ รอดูนะคะรอติดตามค่ะข้อ2พี่พาชอบสลามสูตรนี้ไหมครับชอบนะคะแต่พี่พาตินิดนึงค่ะก็คือใส่หลักเยอะเกินไปค่ะขนาดพี่พาใส่แค่3ช้อนนะคะถ้าใส่5ช้อนเลยเนี่ยมันจะเยอะมากแล้วก็ รักจะหมดบ้านเอาค่ะแม่จะว่านะคะ <laughs> พี่พาเอาคนซ้ำไหมครับก็น่าจะไม่เอาคนซ้ำนะเพราะว่าเหลืออีกแค่1หรือ2 EP ก็จะหมดแล้วนะคะก็จะให้คนใหม่ๆไปเรื่อยๆเนาะบายครับมีแค่นี้นะครับรักนะครับรักเช่นกันค่ะ สูตรของน้องฮ่องเต้ค่ะอลังไหมอลังการงานสร้างมากๆเลยจิ้มไม่ได้ <laughs> โอเคคนต่อไปค่ะไอของน้องแก้มนะคะคำถามที่1พี่พาชอบกินไอติมอะไรอะจ๊ะพี่พาชอบกินช็อกโกแลตค่ะแมกนัมช็อกโกแลตที่มันเป็นอัลมอนด์เคลือบอะค่ะ พูดแล้วก็อยากกิน <laughs> ข้อ2พี่พาอยู่จังหวัดอะไรคะพี่พาอยู่กทมค่ะกรุงเทพนี่เลยค่ะกรุงเทพค่ะ พี่พาชอบข้อ3นะคะพี่พาชอบคลิปไหนของ TikTok มากที่สุดคะเอาขึ้นให้ดูหน่อยสิคะน้องถามมาอย่างเงี้ยพี่พาก็ไปดูนะว่าเฮ้ยแต่พี่พาก็ชอบหลายคลิปมากๆเลยอะเอาสัก3คลิปไหม <laughs> เอาพี่พา3คลิปแล้วกันให้ดู3คลิปที่ชอบเนี่ยชอบมากๆเลยเนาะโอเคถ้ายังไงไปดูกันเลยค่ะ
ตอนนี้หนูขอไปตรงอื่นก่อนนะคะ
ไปคืออะไรลูก
ตรงอื่นค่ะ
ไปตรงอื่น
หนูกลัวมากหนูจะกางเกงในเข้าวินค่ะหนูอายมาก
อ่ะถ้าไม่เชื่อนะคะ เดี๋ยวแพนด้าจะเล่นให้ดู ดูนะคะ เฮ้ย
I'm a new change.
เรียบร้อยแล้วนะคะ น้องๆคนไหนยังไม่ได้แชร์สูตรสไลม์ก็แชร์กันเยอะๆนะคะ คลิปนี้ปาพาไปแล้วนะ อย่าลืมนะคะแล้วก็แจ้งข่าวนิดนึงค่ะวันอาทิตย์นี้นะคะ พี่พามีไปงาน LOL ด้วย เดี๋ยวจะลงให้ดูใน IG แล้วก็ Facebook เนาะน้องๆคนไหนว่างนะ ก็ไปเจอกันวันอาทิตย์นะ ไปถ่ายรูปกันเล่นกันนะ โอเค บ๊ายบาย จุ๊บๆเหมียวเหมียว
I dropped it. A little boy, he picked it up and put it in his pocket.